ครับก็หลังจากที่อยู่ตลาด เช้าอาทิตย์ตลาดใบกล้วยตะกี้นะครับ ก็ตอนนี้เดินทางไป ร้านญี่ปุ่นโยอินะครับ ก็จะมี ของญี่ปุ่นเยอะแยะมากมายครับ ก็จะเปิดตู้เช้าวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวมาคอยชมและก็ติดตามดูนะครับว่า จะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลยไป นี่ครับในซอย วิเศษกุลซอย7ครับรถก็จะจอดเป็นแถวเลยนะครับท่านผู้ชม จอดเป็นแถวเพราะว่าวันนี้ วันพิเศษวันอาทิตย์นะครับไม่ใช่วันเสาร์ วันอาทิตย์เช้าครับก็จะเปิดตู้ ก็จะมีพวกนาฬิกามือสองด้วยนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในร้านดู นี่หาที่จอดรถก่อนนะครับ จอดตรงนี้เขาโอเคนะเราค่อยเดินไปโอเค เดี๋ยวเลี้ยวแต่ว่าเราจะฝังหน้าร้านเขา หน้าบ้านเขาโอเคตรงนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวถอยหลังหน่อยหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจอดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านนะครับนี่ ตรงข้ามกับอรุณเฮินด่วนนะครับร้านญี่ปุ่นนะครับโอเคไป ที่ร้านดูนะครับโอ้โหมืดเลย ร้านโยอินะครับท่านผู้ชมร้านโยอิเดี๋ยวจะไปดูครับว่า ก็จะมีของขายอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนเคยมาเอานะครับพวกนาฬิกาพวกชามกระเบื้องเก่าๆพวกแว่นตามือสองครับท่านผู้ชมนี่อยู่ถนนสายรองครับสายซอย วัดวิเศษกุล ซอย7นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูไป ก็มาถึงปั๊บก็เจอร้านนะครับร้านญี่ปุ่นโอ้โหผู้คนก็เยอะแยะมากมายนะครับ ผู้คนก็เยอะนะครับท่านผู้ชมก็จะมาดูของกันนะครับนี่ นี่ครับร้านญี่ปุ่น โอ้โหมีของไม่รู้จะทันไม่ทันนะครับท่านผู้ชม ก็ไปดูโอ้โห นี่ครับ นี่ครับคนเยอะมากครับท่านผู้ชม คนเยอะมากนะครับร้านญี่ปุ่นตอนเช้าๆครับไปดู โอ้โหมีตั้งแว่น แว่นกันแดดสายตาก็มี นะครับ เป็นมือสองครับนี่ร้านญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมมีของเก่าๆโบราณนะครับพวกเสื้อผ้ากระเป๋า ตอนนี้ครับพวกแว่นเดี๋ยวไปดูกัน มาที่ร้านโอ้โหนี่ครับเขาประมูลกันเลยนะครับท่านผู้ชม
อยู่ข้างในไปดูเร็ว
นี่ ครับ ของดูสิโอ้ไม่ทันนะครับไม่ทัน นะครับมาดูของอื่นก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ร้านญี่ปุ่นนะครับที่เมืองตรังนะครับท่านผู้ชมเมืองตรังนะครับพวกรองเท้า โอ้รองเท้าก็มีสวยๆ นี่ครับรองเท้าสวยๆครับท่านผู้ชม รองเท้าพวกของเก่าๆครับโบราณครับเสื้อผ้า ท่านผู้ชม นี่ตอนนี้มาอยู่ที่ร้านญี่ปุ่นนะครับ
ก็ไม่ต้องอันนั้นก็ให้พี่ก็เอาไปเลย
มีบ้างไหมของที่ชอบเนี่ย สี่ นี่พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศในร้านนะครับโอ้โหนะครับเต็มมาเลยนะครับทุกคน เยอะมากครับเยอะมาก มีหมดร้านตู้ รถจักรยานก็มีจักรยาน นะครับจักรยานญี่ปุ่นครับ
มันดังอะไรแต่มันดังไม่ดี
จักรยานญี่ปุ่นสวยๆเลยครับ สวยเลยครับ2,300 2,500นะครับร้านญี่ปุ่นสวยๆเลยนะครับ รถสวยๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้รถสวยๆเลยครับท่านผู้ชมดีนะครับตู้เก่าตู้ก็สวยๆครับนี่ ร้านญี่ปุ่นนะครับ ตู้สวยๆเลยตู้ มีครบมาเลยครับเก้าอี้นะครับตู้ไม้ตัวอะไรมีครบเลยนะครับท่านผู้ชมมีครบ นี่เดี๋ยวมาดู นี่ครับเราได้3เรือนเดี๋ยวดู นี่4-5 เรือนครับสีนี่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้เดินทางต่อครับท่านผู้ชม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับร้านโอเคเลยครับนี่ เรียบร้อยแล้วโอเคเดินทางต่อครับไป ท่านผู้ชมก็ตอนนี้ประมาณอยู่ร้านญี่ปุ่นนะครับได้แล้ว 4-5 ชิ้นครับท่านผู้ชมนี่คนจะเยอะมาก วันอาทิตย์ตอนเช้าๆครับโอเคเสร็จภารกิจแล้วเดี๋ยวไปเอานาฬิกาไปเปลี่ยนถ่านครับท่านผู้ชมโอเคครับ ร้านญี่ปุ่นร้านโยอินะครับท่านผู้ชมนี่ คนจะเยอะมากครับนี่ร้านโยอิ โอเคเดี๋ยวตรงไป ถนนสายหลักแล้วก็เดี๋ยวไปทำธุระไปเปลี่ยนถ่านนาฬิกานี่ครับได้มา1ชุด โอเคได้เดินทางต่อไป เดี๋ยวเอานาฬิกาที่ ได้มาไปเปลี่ยนถ่านนะครับว่าจะเดินไม่เดินมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม มาลุ้นกันนะครับได้สี่ห้าชิ้นนะครับนี่เดี๋ยวเทท่านผู้ชมชมดู นี่สี่ห้าชิ้น โอ้โหนี่เรือนนี้เรือน โอ้โหเรือนนี้แบบไม่รู้ ใครใส่ไม่ใส่ละเดี๋ยวมาดู เนี่ยครับเรือนแบบโอ้โหนี่ เจ้าของร้านถามว่าแล้วใครจะใส่เนี่ยผมว่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคนี่แล้วก็ อันนี้3-4 ชิ้นนะครับเดี๋ยวท่านจะดูแป๊บนึง นะครับ1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น 4 ชิ้นนะครับไม่มีถ่านนะครับต้องไปเปลี่ยนถ่านอีกนะครับ FC ต้องไปเปลี่ยนถ่านถ้าถ่านเดินก็โอเคถ้าไม่เดินก็บอกแล้วก็มาเปลี่ยนได้นะครับโอเควัดดวงครับ นี่4 ชิ้นนะครับร้าน โยอิวันนี้นะครับนี่4 ชิ้นสวยๆเดี๋ยวไปเปลี่ยนถ่านถ้าเดินก็ดีถ้าไม่เดินก็ ค่อยมาเปลี่ยนได้นะครับโอเคไป นี่ครับตอนนี้ก็เดินทางไปต่อไป ที่เปลี่ยนถ่านนาฬิกาครับนี่ร้านโยอิ ร้านใหญ่ของเมืองตรังเลยนะครับราคาก็ถูกๆด้วยนะครับนี่เข้ามาได้นะครับมาเที่ยวได้หาร้านญี่ปุ่นตู้สวยๆครับท่านผู้ชมนี่ ร้านอยู่ตรงนี้นะครับซอย7นะครับ วิเศษกุลซอย7อยู่ใกล้บ้าน ท่านชวนครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียน วัดควรวิเศษนะครับท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวจะออกไปก็เลี้ยวขวา ไปหอนาฬิกาครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศในเมืองตรังนี่ครับวิเศษกุลซอย7ร้านญี่ปุ่นร้านโยอินะครับ เดี๋ยวเลี้ยวขวาไป หาที่เปลี่ยนถ่านก่อนนะครับ นี่ครับจะตรงไปหอนาฬิกาครับ ใกล้ๆกับที่ผมมาจอดรถวันก่อนที่มาต่อ มาทำบัตรคนพิการให้กับ ชาวบ้านนะครับนี่เป็นโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังครับโรงเรียนดังของเมืองตรังเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวเมืองตรังพร้อมมาชมบรรยากาศ ร้านญี่ปุ่นนะครับร้านญี่ปุ่นของเก่าญี่ปุ่น แต่จะเป็นของใหม่บ้านเรานะครับ FC ใครจะเอาไปทำการค้าหรือเอาไปใช้ก็คุ้มนะครับเพราะร้านญี่ปุ่นนี่ original ทั้งเมืองเลยครับของญี่ปุ่นเขา นี่หอนาฬิกาตรังครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไป สถานีรถไฟนะครับเมืองตรัง นี่ครับหอนาฬิกาตรัง ตรงไปเมื่อก่อนก็เป็นลีโดนะครับเพชร โรงหนังลีโดสมัยก่อนนะครับ ก็เลี้ยวซ้าย เข้าตัวเมืองเข้าไปที่สถานีรถไฟครับแต่ว่า วันนี้เราไม่ไปสถานีรถไฟเราเลี้ยวขวา ไปซ่อมนาฬิกานะครับไปเปลี่ยนฐานนาฬิกาสักหน่อย ถ้าเดินก็โอเคครับถ้าไม่เดินก็ถ้าไม่ได้ต้องเอาไปเปลี่ยนคืน มาวัดดวงเอาครับท่านผู้ชมไป มาถึงสี่แยกเป็นสี่แยกธรรมรินทร์นะครับ ธรรมรินทร์โรงแรมธรรมรินทร์ธนา ธรรมรินทร์อันเก่าสมัยก่อนเลยครับนี่ ถนนกันตังตรงไปก็สถานีรถไฟเมืองตรังครับโอ้ติดไฟแดงเราต้องหยุดก่อน โอเค ก็ขับรถมาสักพักนะครับ เนี่ย มาเจอร้านไม่รู้จะมีเปิดเปล่าไม่รู้ ของลุงซ่อมนาฬิกาเฮ้ยแกไม่เปิดว่ะ โอ้แกไปไหนวะ เฮ้ย แกอยู่ไหนแล้วล่ะคุณลุง เปลี่ยนทันนาฬิกาแกอยู่ไหนล่ะ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวทักไปหาเพื่อนดู ไม่เปิดวันนี้ เรียบร้อยเลย เปลี่ยนที่ไหนอะทีเนี้ย ได้อยู่ไหนแล้วล่ะเดี๋ยวไปถามพวกดู โอ้โหร้านนาฬิกาปิดนะครับ FC แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปฝากเพื่อนไว้เดี๋ยวขับรถ ไปชมบรรยากาศที่สถานีรถไฟดูนะครับท่านผู้ชมก็ไหนๆมาทางนี้แล้วก็ให้ท่านผู้ชม FC ที่อยู่ต่างจังหวัดที่อยู่ ทางแดนไกลได้ เห็นบรรยากาศในเมืองตรังนะครับท่านผู้ชมตอนเช้าๆตอนเที่ยงๆครับโอเค ถนนสายนี้ครับท่านผู้ชมก็ ตอนเย็นนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะปิดถนน สายนี้ก็จะมีถนนคนเดินนะครับ ตอนเย็นๆนะครับจากเริ่มประมาณบ่าย 5 โมงถึงเที่ยงประมาณสัก 4 ทุ่มนะครับที่ก็สถานีรถไฟเมืองตรังนะครับท่านผู้ชม นี่ สถานีรถไฟเมืองตรังนะครับ บรรยากาศเมืองตรังมันก็ เมืองตรังบ้านเราก็เหมือนเดิมครับก็50 ปีที่แล้วก็ยังไงก็ อยู่วันนั้นแหละครับท่านผู้ชมก็ไม่แตกต่างไปจากเมื่อแต่ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม ก็บรรยากาศในเมืองตรัง นะครับ เดี๋ยวสักพักผมก็เดินทางไปต่อเมืองพัทลุงนะครับไปทำธุระหน่อย โอเคนะครับเดี๋ยวฝากเดี๋ยวเนี่ยเอาชุดนี้ไปให้ เพื่อนเปลี่ยนฐานให้ว่าเดินไม่เดินค่อยมาลุ้นกันนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับแต่ว่า ค่อยมาลุ้นว่า จะ เดินไม่เดิน EP 2 ก็เจอกัน คลิปนี้สวัสดีครับ